ต้องเริ่มต้นด้วยการขอขอบพระคุณนะครับท่านสมาชิกทั้งสองท่านต้องขออภัยที่เอ่ยนามท่านชาดาและก็ท่านประพันธ์นะครับที่ได้อภิปรายนะครับสอบถามหลายๆเรื่องเกี่ยวกับคุณสมบัติของผมในฐานะผู้ที่ถูกเสนอเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทย ต้องเริ่มต้นอย่างนี้ครับท่านชาดาได้ติติง บุคลิกของผมนะครับได้ติติงภาวะผู้นำของผมผมก็กำลังพยายามที่จะพัฒนาอยู่เหมือนกันครับพยายามที่จะพัฒนาให้เป็นคนที่ฟังมากกว่าพูดนะครับถ้าฟังท่านชาดาเสร็จก็พยายามที่จะฟังท่านประพันธ์ต่อในขณะเดียวกันผมก็พัฒนาภาวะผู้นำผมให้เป็นคนที่รักษาคำพูด เหมือนกับสโลแกนของพรรคท่านเหมือนเป๊ะเลยครับว่าพูดแล้วทำนะครับเพราะฉะนั้นสัญญาที่เคยให้ไว้กับพี่น้องประชาชนยังไงก็คงที่จะต้องทำตามอย่างนั้น ผมยังพยายามที่จะพัฒนาคุณลักษณะความเป็นผู้นำของผมครับว่าถึงผมจะไม่เห็นด้วยกับทุกเรื่องที่ท่านชาดาได้พูดมาแต่ผมเห็นว่าท่านมีเสรีภาพในการที่จะพูดและนี่คือหน้าที่ของรัฐสภา นี่คือหน้าที่ของสภาที่ท่านชาดาก็มีประสบการณ์แบบหนึ่งมีความคิดแบบหนึ่ง ผมก็มีชุดความคิดแบบหนึ่งประสบการณ์แบบหนึ่งนี่คือสาเหตุที่เราต้องใช้รัฐสภาในการแก้กฎหมายนิติบัญญัติและเป็นข้อขัดแย้งตลอดมาของประเทศไทยนี่คือสิ่งที่ผมอยากเห็นตั้งแต่สมัยที่แล้วล่ะครับ ที่ท่านชาดาได้พูดถึงเรื่องของการลดโทษก็ดีมีการคุ้มครองก็ดีซึ่งเวทีนี้เป็นเวทีเลือกนายกรัฐมนตรี ไม่ใช่เวทีในการแก้ไขหรือกฎหมายใดๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นบรรยากาศที่ดีและสุดท้ายครับผู้นำที่ดีของประเทศนี้ต้องมีความอดทนอดกลั้น รับฟังกับข้อกล่าวหาที่จะจริงหรือไม่จริงก็แล้วแต่ อันนี้คือสี่ข้อที่ผมสัญญาผ่านท่านประธานไปยังท่านชาดาและ พรรคที่อยู่ในรัฐสภาที่นี้รวมถึงสภาสูงที่กำลังรับฟังอยู่ว่านี่เป็นสี่ คุณลักษณะสำคัญนะครับที่ผู้นำของประเทศไทยควรที่จะมีนะครับ ในการที่จะใช้สิทธิพาดพิงคงจะสั้นๆครับท่านประธานเรื่องที่ผมเห็นด้วยกับท่านชาดาก็คือใช่ครับเป็น M ไม่ได้อยู่ใน เอ็ม โอ ยู แปด พรรคอย่างที่ท่านเข้าใจ เพราะ เอ็ม โอ ยู แปด พรรคคือ ความเข้าใจร่วมกันของพวกเราในการจัดตั้งรัฐบาลทั้ง แปด พรรคนะครับ ในการที่จะเข้าสู่อำนาจเข้าสู่ทำเนียบรัฐบาลในการบริหารประเทศ ในการที่จะแก้ไขกฎหมายอยู่ที่นิติบัญญัติครับอยู่ที่นี่ และเมื่อเรายื่นเสนอข้อกฎหมายก็ไม่มีใครผูกขาด ชุดความคิดใดชุดความคิดหนึ่งก็ได้ คนที่อายุมากกว่าผมก็อาจจะคิดอีกแบบหนึ่งคนรุ่นผมก็อาจจะคิดอีกแบบหนึ่งคนที่อายุน้อยมากกว่าผมก็อาจจะคิดอีกแบบหนึ่งนี่คือหน้าที่ของสภาผู้แทนราษฎรในการแก้ไขข้อขัดแย้งผู้แทนพี่น้องประชาชนผู้แทนราษฎรก็คือผู้แทนราษฎรที่มีความคิดแตกต่างแล้วถ้าเราพูดกันอย่างมีวุฒิภาวะ พูดกันอย่างไม่มีคำหยาบคาย แล้วใช้เหตุใช้ผลการ นี่คือทางออกของประเทศในทุกความขัดแย้งที่เกิดขึ้นอันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นด้วยกับคุณชาดามากเป็นอย่างยิ่งนะครับแต่สิ่งที่ผมไม่เห็นด้วย และอาจจะเป็นข้อที่ยังคลางแคลงใจอยู่ เรื่องเกี่ยวกับ International Criminal Court หรือว่า ไอ ซี ซี นะครับ ซึ่งตามหลักของเขาเลยเขาเขียนไว้เลยครับ มีหน้าที่จะ investigate where warrant individual charged with the gravest crimes of concern international community genocide war crimes crime against humanity ซึ่งหมายความว่าอาชญากรรมทางสงครามการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ข้อที่ท่านชาดาอาจจะกังวลคือข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ผมอ่านแล้ว แต่คราวนี้ประเทศต่างๆทั่วโลก ที่เป็นระบบเดียวกับเรา ระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข constitutional monarchy มีอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ประเทศครับ ญี่ปุ่นเซ็นครับ อังกฤษเซ็นครับ กัมพูชาเซ็นครับ สวีเดนเซ็นครับ เดนมาร์กเซ็นครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเราเข้าใจว่าจริงๆแล้วพระองค์ท่านอยู่เหนือการเมือง และท่านใช้ทรงอำนาจผ่านครม.อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยไม่ได้เป็นประเด็นที่อย่างที่ท่านได้กล่าวหาเลย อันนี้เป็นประเด็นที่ผมไม่เห็นด้วยอย่างแรง และการที่จะบอกว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในการเข้า ไอ ซี ซี คือการที่มีคนพูด บอกว่าใครหมิ่นสถาบันพระกษัตริย์เอาปืนไปยิงมาเลยเนี่ย อันนี้แหละ ผมไม่แน่ใจว่าคนที่สูญเสียไปตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิงเมื่อหลายปีก่อน เก้าสิบเก้า ศพที่ราชประสงค์เป็นต้น และย้อนหลังไปถึงเรื่อง หก ตุลาถึง สิบสี่ ตุลาเป็นต้น ที่ยังไม่รู้ว่าวัฒนธรรมรับผิดรับชอบที่เกิดขึ้นนี้เขาจะรู้สึกยังไงเมื่อมีคนอภิปรายเรื่องนี้ในสภาแห่งนี้ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมไม่เห็นด้วยและขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิงในการชี้แจงนะครับ ในส่วนของท่านประพันธ์นะครับ ผมต้องขอยืนยันผ่านท่านประธานไปยังสมาชิกทุกๆคนทั้ง เจ็ดร้อยห้าสิบ คนที่มีสิทธิ์ในการเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ ผมยังมีคุณสมบัติสมบูรณ์แบบทุกประการและด้วยความชอบธรรมครับ ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการนะครับที่ตัวผมเองก็ยังไม่รู้เลยครับว่าข้อกล่าวหาคืออะไร เห็นแต่มติก็ผ่านสื่อมวลชน ยังไม่รู้เลยว่าสงสัยในประเด็นไหน แล้วหลักการที่บอกว่าสมมติฐาน ไว้ว่าบริสุทธิ์ไว้ก่อน presumption of innocence เข้าใจว่ามีเพื่อนๆที่อยู่ในแวดวงทนายนะครับ แวดวงเกี่ยวกับตุลาการเข้าใจเรื่องนี้ดี มันมีศาลเตี้ยในรัฐสภาแห่งนี้ไม่ได้ครับ ผมยังไม่มีโอกาสแม้แต่ชี้แจงแม้แต่ครั้งเดียวเลย แล้วคราวที่แล้วปี หกสอง ก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ก็ไม่ได้ทำให้กระทบการเลือกนายกรัฐมนตรีไม่ใช่เหรอครับ เพราะว่าถ้าที่ผมจำไม่ผิดก็คือท่านบอกว่ารัฐบาลเสียงข้างมากที่รวมเสียงได้มากที่สุดก็จะออกมา สองร้อยสี่สิบเก้า เสียงตามนั้นไม่มีแตกแถว ก็เคยเกิดขึ้นแล้วไม่ใช่เหรอครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลครับ ท่านบอกว่ามหกขึ้นมหาวิทยาลัยเรื่องของวิญญูชน ผมรัดกุมมาตลอดเกี่ยวกับการยื่นปปช รัดกุมมาตลอดเกี่ยวกับคุณสมบัติ สอบถามทั้งกกตสอบถามทั้งปปชทุกครั้งตั้งแต่เป็นสสตั้งแต่ครั้งแรกและจนครั้งนี้และครั้งต่อไปและต่อๆไป เพราะผมยอมรับในการตรวจสอบไงครับ มันก็ยังดีกว่าบางคนที่ไม่ไม่ได้อยู่ในกระบวนการตรวจสอบ ไม่ว่าจะเป็นปปชหรือกกตด้วยตามขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณคุณพิชาครับ